เชื่อไหมคะว่าหลายคนตัดต่อผ่านแอป CapCut มานานแต่ยังไม่เคยรู้เรื่องนี้ สิ่งที่พี่เมลีจะมาแนะนำก็คือการใช้พื้นที่จัดเก็บข้อมูลฟรีบน cloud ของ CapCut ซึ่งโดยปกติพื้นฐานทุกคนเนี่ยจะได้เริ่มต้นคนละ 1 อัน แต่หลายคนไม่เคยรู้ไม่เคยใช้นะคะ เดี๋ยวพี่เมลีจะเปิดให้ดูนะคะว่าประโยชน์ของมันมียังไงบ้าง เพื่อนๆก็มาตรงสัญลักษณ์แบบนี้นะคะปึ๊บพื้นที่ในการจัดเก็บข้อมูล สิ่งที่พี่เมลีใช้ก็คือพี่เมลีเนี่ยจะอัปโหลดสื่อที่เราใช้งานบ่อยๆ ยกตัวอย่างเช่น รวมรูปที่ทำคลิปพี่เมลีก็แบบเฮ้ยอาจจะใส่โทนสีนะใส่เป็นโลโก้ของเราหรือว่ารูปที่เราจะแปะบ่อยๆ บนคลิปของเราที่ตัดผ่าน CapCut นะอย่างเพื่อนๆอาจจะมีรูปโปรไฟล์ตัวเองสวยๆ รูปโลโก้บริษัท หรือรูปสินค้าที่เราแต่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มันไม่ได้อัปโหลดได้แค่รูปนะ มันสามารถอัปโหลดอื่นๆ ได้อีกยกตัวอย่างเช่น พี่เมลีเนี่ยก็อัปโหลดเสียงเข้าไปด้วยนะคะ เป็น Sound Effect ยกตัวอย่างเช่น เพลงประกอบที่เราใช้บ่อยๆก็คือเพลงนี้ หรือว่าเสียงเอฟเฟกต์อย่างเช่นดึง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 ถูกผิดเสียงอะไรต่างๆ ที่เราใช้งานเป็นประจำนะคะ ถึงเวลาเนี่ยพี่เมลีอ่ะก็คือมาหาในโฟลเดอร์แล้วก็กดโหลดเข้าไปใช้งานได้เลย ก็ค่อนข้างง่ายค่อนข้างสะดวกนะคะเป็นวิดีโอได้ไหมได้นะคะ อย่างสมมุติว่าพวกนี้ก็คือเป็นวิดีโอพวกฉากเขียวสำหรับในการกด Subscribe กดให้คนมาติดตามพี่เมลีก็หรือวิดีโออื่นๆ ที่เราใช้บ่อยๆหรือแบบท้ายคลิปให้คนติดตามแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน ทีนี้ประโยชน์ของมันเนี่ยนอกจากจะทำให้เราใช้งานได้ใช้งานสะดวกเนี่ยเพื่อนๆยังสามารถเชิญคนอื่นๆได้ เข้ามาทำในทีมเดียวกันได้อีกนะคะ แต่คำถามก็คือเพื่อนๆเนี่ยเริ่มต้นเพื่อนๆจะได้ตรงนี้1กิกแต่อย่างของพี่เมลีเนี่ย10กิกแล้วก็ใช้ไปแล้วนะคะ ใช้ไปแล้วบางส่วนถามว่า10กิกเนี่ยได้มาจากไหนพี่เมลีก็คือให้คนอื่นนะคะเชิญมาใช้งานแอปตัดต่อวิดีโอใน CapCut เนาะอย่างบางคนอาจจะใช้ VLLO ใช้หรือใช้ KineMaster อยู่พี่เมลีก็แบบเฮ้ยแนะนำมาใช้ CapCut สิซึ่งคนเหล่านั้นก็คือพี่เมลี <laughs> อีกเมลอื่นๆ แค่นั้นเองนะคะพี่เมลีก็ได้พื้นที่ตรงนี้มา10กิกแต่ว่าสำหรับบางคนใช้1กิกแล้วพี่เมลีว่า1กิกก็ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะขนาดเนี่ยแค่เพื่อนๆลองใช้งานเนี่ยมันก็โอเคแล้ว แต่เชื่อไหมหลายคนไม่เคยใช้นะคะ ทีนี้ถามว่ามันมีข้อดียังไงคะพี่เมลีคะถ้าเกิดว่าหนูก็ใช้มือถือเป็นประจำอยู่แล้วหนูอัพเองได้ไหมหนึ่งคือประหยัดเวลานะคะ แล้วเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยมันจะเข้าถึงอุปกรณ์ไหนก็ได้นะ น้องๆจะทำแบบในมือถือในคอมในอะไรก็ได้ แถมมีความเป็นส่วนตัวด้วยอย่างเช่นแบบในมือถือเราเนาะบางทีมีรูปลูกรูปครอบครัวมีสลิปโอนเงินมีรายการไป F ของมา <laughs> นะคะ เราก็ไม่อยากให้ใครรู้อัพเฉพาะงานที่สำคัญสำคัญขึ้นไป หรือว่างานที่เราใช้บ่อยอย่างเช่นที่พี่เมลีเปิดให้ดูเมื่อกี้เนี่ยใช้งานได้คำถามคือพี่เมลีคะมันเข้าถึงอุปกรณ์อะไรได้บ้างนะคะ เฉลยก็คือว่าเข้างานได้ถึง Windows Mac iOS และ Android พูดว่าเข้าถึงครอบคลุมได้หมดนะคะ ใช้งานลื่นไหลปลื้ดได้เลยนะคะ แค่เราแชร์พื้นที่กัน พี่เมลี่นะคะได้รับการแจ้งเตือนมาว่าเนี่ยตอนนี้เป็นข่าวดีนะคุณสามารถเชิญเพื่อนสูงสุดได้ถึง 30 คนเลยในการใช้งานพื้นที่ร่วมกันแต่ว่าตั้งแต่วันที่ 17 พฤษภาคม 2024 นะคะไอ้30 คนเนี่ยจะถูกปรับลดเหลือแค่ 5 คนเอาจริง 5 คนน่ะสมมุติเรามีเมล 2 อันนะคะ <laughs> เราก็ทำงานง่ายทำงานสะดวกแล้วหรือแม้แต่ว่าจะเชิญเพื่อนเชิญแฟนเชิญน้องทีมงานเข้ามาเนี่ยพี่เมรีว่ามันก็ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นนะคะเนี่ยค่ะก็เหมือนอย่างที่พี่เมริแนะนำเนาะก็เพื่อนๆสามารถมา create นะคะเหมือนกับว่าแบ่งพื้นที่การทำงานได้ค่อนข้างหลายส่วนเลยแบบอย่างเช่นแบบเฮ้ยจะเป็นพื้นที่รวมแบบเป็นเฉพาะ product ได้นะคะเนี่ยพี่เมริค่อนข้างชอบในเรื่องของการจัดการง่ายนะคะก็เลยอยากที่จะเอามาแชร์แบบหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้เรื่องนี้นอกจากนี้นะคะอันนี้เป็นเครื่องในตระกูล iPhone นะคะพี่เมริก็จะเห็นว่ามันมีเครื่องมือแบบเครื่องมือของแบรนด์สามารถแชร์ไฟล์สามารถทำอย่างอื่นได้อีกนะคะอันนี้ก็ในบางเครื่องอาจจะไม่มีไม่เป็นไรแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยในตัวพื้นที่เนี่ยได้ฟรีการที่เราเก็บข้อมูลในระบบคลาวด์ของเขาเนี่ยมันปลอดภัยแล้วก็ทำให้เราใช้งานง่ายขึ้นสะดวกขึ้นนะคะ เพื่อนๆก็มาตรงสัญลักษณ์แบบนี้นะคะปึ๊บพื้นที่ในการจัดเก็บข้อมูลอย่างอันนี้เป็นอีกอันนึงนะคะในเครื่องมือถือ Android นะเพื่อนๆจะเข้ามาแล้วเป็นแบบนี้นะคะลองกดจิ้มเข้าไปดูค่ะปึ๊บเห็นว่าหน้ามันว่างเปล่าเมื่อเทียบกับเมื่อกี้นะโดยถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆจะอัปโหลดเนื้อหานะคะให้เพื่อนๆมาตรงเนื้อหานะคะแล้วก็กดเครื่องหมายบวกค่ะหลังจากนั้นนะเพื่อนๆสามารถกดเลือกสื่อก็ได้อย่างเช่นสมมุติว่าในกรณีนี้ก็กดอัปโหลดสื่อขึ้นไปแล้วเราก็ไปเลือกพวกวิดีโอต่างๆนะคะรูปภาพต่างๆเนี่ยเข้าไปได้เลยนะคะ ทีนี้นะคะถ้าสมมุติว่าเราอยากจะเช็คว่าเฮ้ยพื้นที่เรามีอยู่เท่าไหร่ใช้ไปเท่าไหร่หรือกรณีที่พื้นที่มันไม่พอเนี่ยเราอยากซื้อเพิ่มให้เข้ามาตรงที่เดิมเลยค่ะมันจะอยู่ที่หน้าแรกเวลาที่เราทำโปรเจกต์นะก็คือตรงแก้ไขค่ะแล้วก็มาตรงพื้นที่จัดเก็บข้อมูลสัญลักษณ์รูปคลาวด์ตรงนี้นะคะกดจิ้มเข้าไปด้านบนเนี่ยจะบอกถึงจำนวนพื้นที่ที่เราใช้ไป slash พื้นที่ทั้งหมดที่เรามีนะคะซึ่งอันนี้ก็เริ่มต้นอย่างที่พี่เมรีบอกไปเนาะได้1กิกแต่ว่าถ้าเกิดเชิญเพื่อนเนี่ยถ้าพี่เมรีจำตัวเลขไม่ผิด1คนน่าจะได้เป็น5กิกมั้งคะที่เพิ่มเนอะแต่ว่าไม่ชัวร์ว่าตอนนี้ยังมีอยู่หรือเปล่านะคะเพื่อนๆก็ลองทำดูเนาะ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราไม่อยากเชิญเพื่อนเราเป็นคนที่แบบ พร้อมจ่ายนะคะไม่เป็นไรเลยก็เข้ามากดตรงนี้ได้เหมือนกันนะคะกดจิ้มเข้าไปมันจะมีอะค่ะให้เราซื้อพื้นที่ได้เนอะมีหลายไซส์เลยตั้งแต่แบบ1,000 กิกะไบต์ถามมาเยอะมาเยอะมากนะคะก็สามารถเลือกได้ว่าจะจ่ายเป็นรายเดือนรายปีหรือมาเลือกพื้นที่อื่นๆก็ได้นะคะเนี่ย100กิก10กิกก็ได้นะคะหรือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยไม่อยากซื้อพื้นที่เนาะเพื่อนๆสามารถมากด Pro ตรงนี้นะคะก็คือหมายถึงว่าถ้าเพื่อนๆใช้ CapCut แบบ Pro เนี่ยฟังก์ชันเครื่องมือต่างๆที่มันเป็นสติ๊กเกอร์หรืออะไรที่มันมีคำว่าสัญลักษณ์ Pro เวลาที่เพื่อนๆส่งออกเนี่ยมันจะ สามารถส่งได้ปกติเลยรวมถึงยังได้พื้นที่ในการจัดเก็บแบบเมื่อกี้นะคะ ฟรีๆอีก100กิกนะ แล้วเพื่อนๆก็กดสั่งซื้อนะคะ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะ ทีนี้คำถามของเพื่อนๆหลายคนอาจจะงงว่าอ้าวพี่คะแล้วตกลงหนูซื้อไปแล้วทำไมบางอันหนูหาไม่เจอ หรือหนูต้องไปเช็คตรงไหนว่าซื้อหรือยังไม่ซื้อนะคะ เพื่อนๆสามารถกดตรงคำว่าฉันได้เลยนะ แล้วเพื่อนๆจะเห็นว่าเนี่ยเฮ้ย มาเช็คดูก่อนเลข ID ตรงนี้มัน ID อันเดียวกันหรือเปล่า สมมุติว่าเราใช้มือถือ Android เครื่องนึง iPhone เครื่องนึง แล้วเมลคนละเมลหรืออะไรแบบเนี้ย มาเช็คตรงเลข ID ก่อนนะคะ ว่าถ้าเป็นเลข ID ไหนที่เราซื้อไปนั่นแหละ
พี่เมลีนะคะ รู้ตัวว่ายังไม่ได้ซื้อแล้วเราจะเห็นสัญลักษณ์ร่วม CapCut Pro แสดงว่า Pro ก็ไม่เคยซื้ออนาคตเดี๋ยวพี่เมลีอุดหนุนแน่ๆจ้า ตอนนี้ยังใช้ฟรีอยู่จ้า
เขาก็จะมีเงื่อนไขบอกว่าซื้อแล้วมันต่ออัตโนมัติแบบไหนแบบไหนก็คล้ายๆกับการเปลี่ยนจาก CapCut ฟรีเป็น CapCut Pro ปกติเลยนะคะ แต่ว่าในกรณีเนี่ยที่พี่เมลีเล่าให้ฟังก็คือว่าเราสามารถแยกได้ว่าเราจะซื้อแค่พื้นที่ หรือเราจะอัพเป็นแบบ Pro นะคะ หรือว่าไม่เป็นไรใช้แบบ1กิก10กิก5กิกที่เขาให้มาก็ได้เลยนะคะ อันนี้แค่มาแชร์ข้อมูลให้ฟังว่า ซึ่งพี่เมลีเชื่อว่าไอ้ตรงเนี้ยค่ะ เวลาที่เราอัพข้อมูลเข้าไปอ่ะ อย่างน้อยอ่ะ ไฟล์ต่างๆที่เราใช้บ่อยไม่ต้องมาเก็บในเครื่องมันก็1ประหยัดพื้นที่เนาะ หรืออันที่2ก็ประหยัดเวลาแบบเฮ้ยไฟล์ที่เราใช้บ่อยๆเนี้ยมันไม่ต้องไปไล่หาเยอะนะคะ มันก็ไล่หาเฉพาะในโฟลเดอร์หรือแบบไม่กี่อันนะไม่ต้องไล่หาทั้งเครื่องมือถือนะคะ อันนี้ลองดูนะน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนพี่เมลีเชื่อเลยว่าหลายคนไม่เคยทำแบบนี้เพราะพี่เมลีเคยเป็นแบบนั้นมาก่อนเหมือนกันจ้า